Space ก็คืออวกาศ โอเคนะ ลุงหงอกบอกว่าค่าคงที่ เงี้ย แล้วก็ เวลาของเขา อวกาศกับเวลาสิ่งเดียวกันสำหรับลุงหงอกบอกว่าเวลาต้องเป็นศูนย์มันเวลาเป็นศูนย์ค่าคงที่กับ space ก็คือสิ่งเดียวกัน รวมแล้วมาเรียกอยู่คำรวมคำเดียวที่นี่นะฮะ ก็คือ พลังงาน มืดนั่นเองครับ ตัวพลังงานมืดเนี่ยนะวันนี้นะ เขาก็รู้แค่พลังงานมืด มันคืออะไรมันอยู่ยังไงมันเป็นยังไง activity เป็นยังไง มันไม่มี activity เพราะว่ามันค่าคงที่อ่ะ จะให้พูดว่าไง จะไปทำลายก็ไม่ได้จะเอาอะไรไปเคาะให้มันเหมือนโยนก้อนหินลงไปในน้ำก็ไม่ได้ เห็นไหมค่าคงที่เนี่ย จะเอาขว้างก้อนหิน ผ่านอากาศไปให้มันแหวกอากาศเป็นแบบ aerodynamic มันก็ไม่ได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นคำว่าค่าคงที่เนี่ยมันมันใดๆก็ได้ที่อยู่ตรงนั้นมากองรวมกัน นะค่าคงที่ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ค่าคงที่ได้ ไม่สามารถพิสูจน์ หาเวลาเป็นศูนย์ทำไม่ได้ เห็นไหม แต่ทางด้านฝ่ายจิตศาสตร์อย่างลุงอ่อนจิตศาสตร์ศาสตร์ทางด้านจิต จิตบริสุทธิ์มันจะไปรู้ทั้งสองสิ่งและมารวมเรียกว่า พลังงานบริสุทธิ์ซะนั่นก็คือจิตบริสุทธิ์นั่นเองครับจึงจะรู้และเข้าใจกันของสามสิ่งที่ว่านี้ ย้ำของสามสิ่ง ก็คือ อวกาศเวลาเป็นศูนย์ ค่าคงที่ พลังงานบริสุทธิ์เอาสี่อย่างแหละมาเป็นสี่อย่างไปไปมา อยู่ที่เดียวกันก็คือสิ่งเดียวกันนั่นก็เป็นภาษาลุงหงอกที่ขมวดเอาไว้ให้กับชาวโลกได้กรุณาติดตามในศาสตร์ใดๆก็ตามที่ลองให้ความสำคัญด้วยครับเพราะยุคสมัยนี้มันน่าจะเป็นยุคสมัยที่จะมารับรู้สิ่งเหล่านี้แล้วนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ทั้งปวงเอ่ยประมาณนั้นนะครับก็น่าจะ ตอบคำถามไม่เพียงแค่นี้มั้ง เชิญครับ
ก็เขาพูดมาแล้วว่าเขายังไปไม่ถึงและยังหาคำตอบไม่ได้ก็เลย ผมก็เลยขันอาสามาเข้าใจ แล้วก็จะมาถามลุงซึ่งลุงก็ได้ตอบไปแล้วนะครับเอาเรามาดูกันว่า ghost particle นะครับในภาษาของความเข้าใจที่ผมเข้าใจเนี่ยคืออะไร นะครับก็ขออนุญาตใช้กระดานคุณลุงสักนิดนึง ก็ถ้าพูดถึงตัว ghost ก็แทนค่าด้วยตัว G particle เอ่อตัว particle เนี่ยครับเป็นภาษา G ghost นี่ก็เป็นภาษา นะครับ เมื่อเป็นภาษา ก็ ต้องรู้กันไว้ก่อนนะตกลงร่วมกันว่าเป็น เป็นอะไร เป็นการแทนค่าให้เราสื่อสารอย่างเดียวไม่สามารถเอาไปใช้เป็นตัว อ้างอิงในตำแหน่งของความจริงหรือว่าสิ่งที่เรากำลังค้นหาได้ เอาละครับ